โชกินโชหน่อยลูกกินโชว้าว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  วันนี้ลูกสาวพามาพูด เสียตังค์อีกแล้วครับเสียตังค์อีกแล้ววันนี้ลูกสาวมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อดีใจมากเลยพ่อถ่ายอีกแล้วครับอิ่มอีกแล้ววันนี้เลี้ยงลูกนะครับลูกผอมผอมนะครับไม่ค่อยกินข้าววันนี้พ่อทนไม่ไหวนะครับพ่อเลยพามาเลี้ยงสวัสดีครับวันนี้ลูกกุ้งแห้งมานะครับคุณพ่อก็อย่าปั้นให้เป็นลูกหมูนะครับวันนี้ก็เลยมาทานทะเล <laughs> พากุ้งแห้งมากินครับผมลูกพลอยจ้ะลูกพลอยสุดที่รักของคุณพ่อนะครับ
เรารอก่อนละกัน
รอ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 ทีเดียว
เราอยากถ่าย อ๋อเรามีหอยนางรมเราด้วย
ใช่
แม่รอก่อนไม่ได้เหรอ
ได้แล้วก็แกะให้เธอก่อนไง เราแกะก็ไม่ได้โดนด่าอีกแล้วเขาบอกว่าเราใจร้อน
ชิมค่ะ เรียงดี
ผมกินหอยนางรมอ่ะเราเสียตังค์อีกแล้วขอถ่ายหอยนางรมหน่อยนะเออเออเออหอยนางรม
ๆโอ้ย
นี่นะอันนี้ก็เรียกปลาอะไร
ไก่แกงส้มปลากระพงทอดครับ
แกงเอ่อแกงส้มปลากระพงทอดหวานน้ำลายไหล ลูกสาวพามากินอีกแล้วลูกสาวพามาพ่อจ่ายตังค์ครับนี่เลยเขาจุดไฟให้แล้วนี่ ผมไม่ถ่ายแล้วครับผมกินแล้วหิว วันนี้อาหารอร่อยหมดนะเพราะลูกสาวมา สวัสดีครับ เพลงจบนะครับผมรีบอัดเลยนะในวันนี้ผมมากินข้าวกับลูกสาวจ้ะลูกสาวนะครับที่ทานทะเลถนนบางขุนเทียนจ้ะโอ้วันนี้ผมมาแล้วเนี่ยอร่อยอร่อยอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
กินเนอร์มาแรงกว่ากูอีก
ปลากระพงทอดกรอบแกงส้ม
ปลากระพงทอดขอบแป้งส้มไอ้ยา นี่อะไรนี่อะไรปลาหมึกปลาหมึกผัดกะปิโอ้ยของแท้อีหลีของคนใต้บ้านกูอีกแล้ว รีบถ่ายก่อนเพลงจบเพลงจบ หอยแครงหอยแครงหอยแครง มาจากทะเลเลยครับสดๆเลยนี่เลย เสียตังค์อีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วเสียตังค์อีกแล้วไอ้นี่อะไรวะ
หอยนางรม
หอยนางรมตัวใหญ่ๆแปดสิบห้าบาท เนี่ยเพลงยังไม่มาเพลงยังไม่มาเพราะร้านอาหารนี้เปิดเพลงทำ ยูทูบ ไม่ได้อืมผมเลยจัดหนักเลยนี่นะเนี่ย นี่อีหยังมา
ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคืออะไรมาวางลง
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไร
มันกินกับหอยนางรม
กินกับหอยนางรมเนี่ยผมก็เรียกชื่อไม่ออกเนี่ยลงไปร้านนี้เร็วครับร้านนี้เร็วผมรีบออกเสียงก่อนเลย บอกว่าเดี๋ยวเพลงมาผมทำไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ลูกสาวผมมานะลูกสาวผมมาอย่าบอกใครนะลูกสาวผม
ได้อยู่ป๋า
รู้หมดแล้วมั้ง
มากับข้าวอร่อยหมดเลยกับข้าวอร่อยหมดเลย
ปลากระพงทอดกรอบแกงส้ม
ปลากระพงทอดกรอบแกงส้ม
มีอีก
นี่เลยร้านนี้อร่อยครับอร่อยทานทะเล ก่อนเข้ามาต้องจองด้วยนะ เพลงมันมาแล้วผมต้องปิดก่อน
ก็จะลอง
มาแล้วเพลงอ่ะ
เสียงกำลังปิดนะครับเราก็เลยมาไลฟ์ต่ออาหารหมดแล้วนะครับเรากำลังจะกลับนะครับอาหารแซ่บอีหลีเด้อ
นี่กินโชว์กินโชว์ กินโชว์
หมอหมอ
ฮะ
กินโชว์
กินอยู่
กินอยู่กินโชว์กินโชว์ครับกินโชว์กินโชว์หน่อยลูกกินโชว์ว้าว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 
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับลุงจำม่ำนะคะ
ดีใจดีใจดีใจครับผมมัน
คือวันนี้เนี่ยกลับบ้านมาทุกคนก็มาจริงๆอ่ะนัดพ่อไว้บ่ายโมงแต่ว่าด้วยความที่ก็โกหกพ่อแหละว่ายุ่งนู่นนี่นั่นแต่จริงๆคือตื่นสายนะคะก็บอกพ่อว่าเดี๋ยวตากผ้าล้างจานก่อนแต่จริงๆไม่ใช่อ่ะตอนที่ทักไปหาพ่อคำแรกคือยังนอนอยู่นะคะทุกคน <laughs> ก็วันนี้กลับบ้านมาใช่ป่ะเพราะว่าเอ่อคือสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยพลอยก็ปรึกษาคุณพ่อนะคะบอกว่าลูกสาวอกหักดังเปาะพ่อเลยบอกว่า พ่อบอกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็น <laughs> ก็วันนี้เนี่ยคือไม่ใช่อะไรกลับบ้านมาหาพ่อแม่นะคะเพราะว่าพ่อเนี่ยบอกว่าคิดถึงลูกสาวมากคือพลอยไม่ได้กลับบ้านมาก็ก็เกือบเดือนป่ะป๊า
เกือบเดือนครับเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนเกือบเดือนที่ผ่านมาป๊าป๊าทำอะไรบ้าง
เกือบเดือน ป๊าป๊าก็ไปทำ YouTube
<laughs> ฝากช่องอ่ะฝากช่อง
ตามที่พ่อถนัดถนัดครับ
ฝากช่องฝากช่อง
เอ่อช่อง DK สิบหกครับผม ไม่มีอะไรฮะมันเป็นเป็นคลิปสบายๆของผู้วัยชรา
<laughs> นี่วัยชราแล้วเหรอ
แม่นแล้วอีหลีเด้อ
คือตอนนี้พลอยอายุปีหน้ายี่สิบเจ็ดใช่ปะพ่อพ่อก็บอกว่าพลอยเริ่มเริ่มมีอายุแล้วทุกคนคือวันนี้คุณพ่อมาพามาที่ไหนครับ
พามาทานทะเล
อยู่แถวไหนครับ
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลครับผม
เคยมากินยัง
เคยแล้ว
รับประกันมาว่าอร่อย
สุดยอดครั
มากินกับใครอ่ะ
บ มากินกับครอบครัวทางภาคใต้ครับ
อื มอ๋อเพราะว่าป๊าป๊าเป็นคนสงขลานะคะวันนี้ก็สั่งสปอนเซอร์ก็คนนี้เลย
เสียเงินอีกแล้วเนี่ยนี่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 วันนี้เอามาหลายตังค์นะเนี่ย ฟักเลยฟักเลยเนี่ยจ่ายอีกแล้วจ่าย
อย่าอวดเงินเดี๋ยวเขามามาปล้นทำไงมีพ่อคนเดียว ใช่ปะป๊าป๊าเขายังมีกล้องของเขานะคะ ไหนล่ะ
นี่เลยนี่นี่
ไหนล่ะนู่น นี่ไง นี่ทุกคนคือมานั่งกินข้าวเขายังมีกล้องประจำตัวของเขาอะแล้วคือแบบกล้องแพงกว่าของพลอยมาก
ไม่เนาะ
กล้องซื้อมาเท่าไหร่อะ
นั่งสองหมื่นจ้า
แลกกับของลูกได้ปะ
ไม่เอา
<laughs> แต่ว่ามันเป็นแคนนอนเหมือนกันนะ
ไม่เอา ไม่จ่ายเงินนะครับไม่มีใครจ่ายเงินนะครับมาตกระกำลำบากที่ผมอีกแล้ว อิ่มไหมอิ่มไหม
เอไม่มาก อิ่มจังตังอยู่ครบอีกแล้ว
เอ้ยใส่อารมณ์หน่อยใส่อารมณ์หน่อย เฮ้ยไอ้ผอมวันนี้จะได้อ้วนพ่อพามาเลี้ยงเดือนหนึ่งแล้วนะครับเดือนหนึ่งแล้วนะครับ